I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
โอเล่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเว็บตรงมั่นคงใจจริง พิเศษแฟนบอลหงแดงรับเพิ่มสูงถึง สามพันสองร้อยสิบ บาท จัดเลยที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ จวดอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ รักกันดีจ้าซาลาห์ย้ำชัดนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับซาดิโอมาเน่ โมเมซาลาห์นะครับก็น่าตัวเก่งของลิเวอร์พูลย้ำชัดว่าเขาไม่ได้มีปัญหาในการเล่นกับซาดิโอมาเน่เพื่อนร่วมทีมเลยหลังเคยถูกวิจารณ์อย่างหนักนะครับในเรื่องของการไม่ส่งบอลให้กันและกันเมื่อฤดูกาลก่อนพร้อมยืนยันนะครับว่าพวกเขาทั้งคู่มีเป้าหมายสูงสุดก็คือการช่วยเหลือทีมในฤดูกาลนี้นะครับซาลาห์กับมาเน่ผนึกกำลังทำประตูและแอสซิสต์ให้กับลิเวอร์พูลรวมกันแล้วถึง สามสิบเจ็ด ประตูแล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อฤดูกาลก่อนนั้นทั้งคู่ถูกวิจารณ์อย่างหนักเรื่องฟอร์มการเล่นที่ต่างคนต่างเล่นและไม่ยอมจ่ายบอลให้แก่กันในจังหวะที่อีกฝ่ายอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าจนเป็นเหตุให้ทั้งคู่ถูกหรือว่าไม่ถูกกันเสียแล้วแต่งานนี้ซาลาห์ยืนยันนะครับไม่ได้มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นเลยพวกเรานะครับเป็นเพื่อนร่วมทีมกันทั้งในและนอกสนามและในห้องแต่งตัวพวกเรามีความสัมพันธ์แบบมืออาชีพมากๆนะพวกเราทั้งคู่ทุ่มเททุกอย่างที่มีเพื่อช่วยเหลือทีมซาลาห์กล่าวกับสำนักข่าวอียิปต์ในบ้านเกิดนะครับพวกเราอาจจะมีการแข่งขันเพื่อแสดงสิ่งที่ดีที่สุดและนี่คือเรื่องปกติในทุกๆทีมแต่ในท้ายที่สุดแล้วพวกเราก็ทำเพื่อทีมบางครั้งพวกเราอาจจะเห็นแก่ตัวในการเล่นบางจังหวะแต่ก็ไม่มีใครให้ความสนใจเหนือทีมไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะมาจากเขาหรือผมบางทีอาจจะมีความตึงเครียดในนัดที่แล้วและตอนนี้ทุกคนพยายามเชื่อมโยงทุกอย่างเข้ากับมันมันเคยเกิดขึ้นในเกมเกมหนึ่งนัดเจอกับเบอร์ลี่ที่ซาดิโอมาเน่ออกจากสนามด้วยความโกรธนั่นคือครั้งแรกที่ผู้คนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้และเชื่อมโยงทุกๆจังหวะที่ผมไม่ได้ส่งให้กับมาเน่หรือเขาก็ไม่ได้ส่งให้กับผมในสถานการณ์แบบนี้แต่ซาดิโอแอสซิสต์ให้กับผมทำประตูเมื่อสองเกมก่อนและผมก็แอสซิสต์ให้กับมาเน่อีกด้วย ทั้งตะคริวทั้งนอนนานๆอัลดริดจวกแท็กติกวูลแฮมตันเกมพ่ายหงส์แดงจอห์นอัลดริดครับตำนานนักเตะลิเวอร์พูลจวกแท็กติกของบรูโน่ลาสนายใหญ่ของวูลแฮมตันที่ทำให้ลูกทีมนะครับดึงเกมทั้งเจ็บง่ายทั้งตะคริวกินในเกมที่พ่ายแพ้ต่อหงส์แดงบุดหวิด ศูนย์หนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ดิวอลอูกี้นะครับสวมบทซูเปอร์ฮีโร่ลงมาทำประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลเอาชนะวูลแฮมตันได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ วูลแฮมตันนะครับรู้ว่าพวกเขาไม่สามารถสู้กับลิเวอร์พูลได้ด้วยการแข่งขันฟุตบอลแบบตรงๆเพราะเขาอาจจะพังได้ดังนั้นเขาก็เลยพยายามเอาทุกกลเม็ดในตำรามาหยุดทีมของเจอร์เก้นคล็อปอัลดริดเขียนในคอลัมน์ที่ Sunday World นักเตะของพวกเขาหลายคนเป็นตะคริวลงไปนอนทุกจังหวะฟาวล์เพื่อหยุดเกมและผู้ตัดสินคริสคาวานาฟเองก็ให้ความช่วยเหลือพวกเขา วูลแฮมตันทำให้ผมนึกถึงไปยังเชลซีของโชเซ่ มูรินโญ่ในช่วงรุ่งรุ่ง เพราะพวกเขานะครับจะทำทุกวิถีทางนะฮะไปให้ถึงสุดของกฎเพื่อให้พวกเขาได้คะแนนที่ต้องการผมไม่เคยชอบที่จะเห็นแท็กติกที่จะทำลายความสำเร็จแบบนี้ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่เยี่ยมที่ในท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลหาวิธีโค่นกำแพงเกมรับของวูลแฮมป์ตันได้ลงในวินาทีสุดท้าย เจอร์เกนคล็อปนะครับชี้ว่าโอริกี้คือตำนานโรเบอร์สันก็เลยแซวนะฮะว่าจะพาหลานไปเยี่ยมอนุสาวรีย์หลังทำประตูชัยให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลเจอร์เกนคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลกล่าวชมดิว็อกโอริกี้กองหน้า super sub ผู้ทำประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บให้กับหงส์แดงเฉือนชนะวูลแฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมาโดยโอริกี้คือตำนานในนักเตะคนหนึ่งที่จะมีคนเขียนหนังสือเกี่ยวกับเขาเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากๆการลงสนามในฐานะตัวสำรองและทำได้อย่างที่เขาทำได้ในวันนี้ นั่นคือการยิงประตูเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆรู้สึกดีใจแทนเขาจริงๆโดยเจอร์เกนคล็อปนะครับก็กล่าวว่าโอริกี้อาจจะได้ลงสนามไม่บ่อยนัก หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะเจอผู้จัดการทีมที่จะส่งเขาลงเล่นมากกว่าตนเขาเป็นตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดคนหนึ่งที่เคยเห็นมาเลยในชีวิตเพราะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมีแนวรุกสามประสานที่สุดยอดทำให้เขาไม่ค่อยได้โอกาสลงสนามมากนัก แต่เขาก็ยังคิดบวกและรักสโมสรแห่งนี้สุดหัวใจพร้อมที่จะช่วยทีมเสมอเมื่อได้ลงเล่น และมักจะทำได้ยอดเยี่ยมอย่างน่าเหลือเชื่อประตูชัยของโอริกี้สร้างความตื่นเต้นยินดีกับทั้งนักเตะและสตาฟโค้ชเป็นอย่างยิ่งโดยเจอร์เกนคล็อปก็วิ่งไปกลางสนามเพื่อสวมกอดแข้งทีมชาติเบลเยียมหลังหมดเวลาโดยโอริกี้นะครับมีสถานะเป็นขวัญใจแฟนบอล เพราะมักมีทีเด็ดเสมอเวลาลงเล่นเป็นตัวสำรองให้กับทีมและนัดนี้ก็เป็นการฉลองการลงเล่นในฐานะตัวสำรองให้กับหงส์แดงหนึ่งร้อยนัดของเจ้าตัวพอดิบพอดี โดยสำหรับประตูที่ทำได้ในนัดนี้นะครับเป็นประตูที่สิบของดิว็อกโอริกี้ที่ยิงได้ในฐานะตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลทางด้านเพื่อนร่วมทีมหงส์แดงต่างก็โพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียชื่นชมดิว็อกโอริกี้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะแอนดรูโรเบอร์สันที่โพสต์ว่าเขาจะพาหลานไปดูอนุสาวรีย์ของโอริกี้ในอนาคตนะฮะ โดยอวีลานะครับแนะนำให้โจโกเมสได้พูดคุยกับเจอร์เก้นคล็อปเกี่ยวกับอนาคตของเขาที่ลิเวอร์พูลหากไม่มีอนาคตเขาก็ควรที่จะย้ายออกจากทีมในทันที โดยอวีลานะครับอดีตกองหน้าของลีดยูไนเต็ดนะครับที่ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นผู้สันทัดกรณีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางฟุตบอลอินไซเดอร์โดยออกมายืนยันว่าตัวของเขานั้นก็ไม่เห็นด้วยกับการที่โจโกเมสจะต้องมานั่งทนอยู่บนม้านั่งสำรองตลอดทั้งฤดูกาลทั้งที่ตัวเขาเคยเป็นถึงเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษและตอนนี้ก็กับฟิตสมบูรณ์เต็มที่แล้วพร้อมที่ว่าโจโกเมสควรที่จะหาโอกาสพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของเขาแบบตรงไปตรงมากับเจอร์เก้นคล็อปเพื่อให้ตัวของเขาเองนั้นจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปมากกว่านี้ถ้าหากตอนนี้เขาไม่ได้มีอนาคตที่ดีกับทีมต่อไปแล้ว โดยในปัจจุบันนะครับโจโกเมสหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังได้รับอาการบาดเจ็บต้องพักยาวรักษาตัวทั้งฤดูกาลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และแม้ว่าตอนนี้เขาจะฟิตสมบูรณ์เต็มที่แล้ว แต่เขาก็ต้องพบกับความยากลำบากในการสอดแทรกตัวเองนะฮะลงสนามในฐานะผู้เล่นตัวจริง หลังจากที่ณตอนนี้ตัวของเจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบในการใช้งานเวอร์กิลฟานไดส์อิบราฮิมาโกนาเต้และโจเอลมาติปซึ่งเป็นตัวเลือกที่เหนือกว่าเขา และมีนาธาเนียลฟิลิปเป็นแบ็กอัพคอยสอดแทรกในตำแหน่งของเขารวมอยู่อีกคนอีกด้วย โดยวิลานะครับก็ได้ออกมาแนะนำโจโกเมสว่าเขาควรที่จะคิดถึงอนาคตของตัวเองได้แล้ว เพราะตอนนี้ผมมองเห็นความชัดเจนแล้วว่า ตัวของเขานั้นก็ไม่มีอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์อีกต่อไป และมีโอกาสน้อยมากที่ตัวเขานั้นจะติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ช่วงปลายปีหน้า ดังนั้นทางเดียวที่จะทำให้สถานการณ์ของเขาดีขึ้น นั่นก็คือการย้ายออกจากลิเวอร์พูลผมรู้ดีว่าโจโกเมสผูกพันกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเพื่อนร่วมทีมของเขาที่นี่ แต่มันก็ถึงเวลาแล้วที่ตัวของเขานั้นจะต้องเลือกทางเดิน และอนาคตของเขาอีกครั้งหนึ่ง ผมแนะนำว่าให้เขาเดินเข้าไปคุยแบบเปิดอกกับเจอร์เก้นคล็อปว่าตัวของเขานั้นยังมีอนาคตกับทีมหรือไม่ ซึ่งมันก็จะช่วยให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเกี่ยวกับอนาคตของเขา ตอนนี้นะครับเขาก็เพิ่งมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น และเขาก็ยังมีอนาคตที่ดีอีกมากมาย ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นยอดกองหลังชั้นแนวหน้าของพรีเมียร์ลีก ผมเชื่อว่าถ้าหากเขาย้ายออกจากลิเวอร์พูลและไปเล่นให้กับทีมไหนสักทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและถ้าหากว่าเขาเป็นของจริงและโชว์ฟอร์มโดดเด่นออกมาได้ ผมเชื่อว่าในอีก สอง ปีข้างหน้า เมื่อเขามีอายุ ยี่สิบหก ปี ก็อาจจะถูกทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ และเชลซี ดึงตัวมาร่วมทีมก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นมันถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ตัวเขานั้นจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเขาเองสักที และผมก็เชียร์ให้เขาย้ายออกจากลิเวอร์พูลและพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นคิดผิดที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวเขาเลย โดยเอลวีแลนด์กล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ หก ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ